ได้เห็นความแข็งแกร่งของสมาร์ทโฟนจาก HONOR กันไปแล้วนะครับ ในรุ่นของ X เก้า ซี ไม่ว่าจะเป็นความทนทานของตัวเครื่องนะครับผมหรือว่าเทคโนโลยี HONOR Anti Drop ที่ถูกพัฒนาต่อยอดขึ้นมา ไหนจะการเสริมโครงสร้างของตัวเครื่องนะครับ กับ HONOR Ultra Bounce สองจุดศูนย์ ทำให้นะครับตัวเครื่องนั้นสามารถทนทานต่อการตกหล่นหรือว่าแรงกระแทกที่ความสูงระดับ สอง เมตร ขึ้นไปก็ได้ครับนี่ยังเตี้ยๆอยู่นะเขาบอกว่า สอง เมตรตก สามพัน ครั้ง โครงสร้างภายในตัวเครื่องครับ ยังสามารถใช้งานได้อยู่ และความแกร่งความทนความอึดในแบบเดียวกับ HONOR X เก้า ซี นะครับ ยังถูกถ่ายทอดมาถึงรุ่นราคาประหยัดกว่าอย่าง HONOR X เก้า C Smart เครื่องนี้ด้วย สบายดีทุกคนนะครับ พัดจากดรอยแซนนะครับ เราอยู่กับอีกหนึ่งรุ่นจาก HONOR นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เน้นความทนทานความแข็งแกร่งครับ นั่นคือ HONOR X เก้า C Smart นั่นเอง จากที่เราเห็นตอนที่เรา test X เก้า C ตัวรุ่นพี่ไปแล้วใช่ไหมครับ งานนี้คือมาในราคาที่ประหยัดกว่าอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ยังคงเรื่องของความทนทานครับ เพราะว่าทาง HONOR ต้องการให้ซีรีส์ X นะครับของทางค่ายเนี่ยเป็นมือถือที่สามารถใช้งานได้แม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุครับ นอกจากการตกหล่นกระแทก เอาไปสับ เอาไปทุบกับกระเบื้องรอดครับ ไม่ต่างจากรุ่นพี่ แถมยังอึดนะครับ กันน้ำตกน้ำจมน้ำก็ยังไม่พังด้วย คราวที่แล้วตอน X เก้า C ครับเขาบอกว่าเรา test แค่บริเวณขอบเครื่องหรือเปล่า หน้าจอทุบกระเบื้องได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว X เก้า C Smart จัดให้ครับ เอาหน้าจอโขกกระเบื้องเลยแล้วกัน โอ้โห ไม่ทันขาดคำมันมาอีกแล้วครับ มือถือกับกระเบื้อง
What happened to me? Oh shit, it's bad dreams.
It's real, not a dream. Look, we're super strong. We'll be fine.
All right, man.
ดังดีจริงๆ โอ้โห ยังไม่มีรอย สุดๆอ่ะ อ่ะ อ่ะทำไมมันไม่แตกนะครับเนี่ย มันกระเบื้องมันแข็งจังเลย แต่มือถือเราแข็งกว่านะครับผม คราวที่แล้วเทสไป เขาบอกว่าไม่เห็นเอาหน้าจอทุบเลย ลองไหม ลองไหม เนี่ยจอก็ทุบได้ โอ้โห ดุเดือดกันไปเลยครับเนี่ยฮะ เสียวมืออยู่เลยเนี่ย <laughs> เออ เอาเป็นว่ากระแทกแรงขนาดนี้นะครับ ยังไม่เจอว่าจอจะมีปัญหาตรงไหนนะครับ เห็นแค่อาจจะมีส่วนของฟิล์มที่มีรอยจากการที่ผมไปกระแทกโดนขอบๆประมาณนี้เหมือนกัน เห็นความอึดความทนของรุ่นนี้กันไปแล้วนะครับ หลายคนก็จะมีคำถามว่า เฮ้ย ถ้าราคาประมาณนี้เนี่ย สเปคมันลดหลั่นไปจากตัวรุ่นพี่มากหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราลองไล่ดูนะครับ ตัวนี้ครับยังได้หน้าจอขนาดใหญ่ครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว แอล ซี ดี Display นะครับผม ที่ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ ซึ่งจากที่ลองใช้งานมานะครับ ผมว่าตัว panel จอเนี่ย การแสดงผลสีสันอาจจะ drop กว่ารุ่นพี่เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของมุมมองการใช้งาน ยังนับว่าเป็น แอล ซี ดี Quality ที่ panel ค่อนข้างดีนะครับผมไม่ได้เจออาการที่หน้าจอมัน fade หรือว่ามัน drop ลงไปนะครับ มุมมองค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของ refresh rate นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย มาพร้อมกับความสว่างสูงสุดที่ แปดร้อยห้าสิบ nit นะครับ คือยังสามารถถือไปใช้งานเวลาแดดออกหรือว่ากลางแจ้งได้อยู่นะครับ ในส่วนของตัวชิปเซตเองนะครับ ยังได้เป็นตัวของ Dimensity เจ็ดพันยี่สิบห้า Ultra นะครับ ซึ่งชิปตัวนี้นะครับก็ประสิทธิภาพเนี่ยเทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับตัวของ Snapdragon หกเก้าห้า นะครับ โดยในการทดสอบนะครับ ถ้าเป็น AnTuTu Benchmark เนี่ยจะออกมาที่ประมาณ สี่แสนสามหมื่นสามพัน คะแนนนะครับ แบ่งเป็นในส่วนของตัว ซี พี ยู ประมาณ แสนสาม นะครับ จี พี ยู ประมาณ ห้าหมื่น Memory แสนสาม แล้วก็ ยู เอ็กซ์ ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ ส่วนทางฝั่งของตัว Geekbench นะครับ test ออกมาแล้วได้ Single Core เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ Multi Core ที่ประมาณ สองพันสามร้อย คะแนน โดยเครื่องที่เราได้มารีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน RAM สิบสอง โดยความจำ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็จากที่ test ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ อย่างตัวของ อาร์ โอ วี นะครับ เราสามารถจะเลือกเปิด หกสิบ เฟรมได้นะครับ แต่ในส่วนของพวกกราฟิกเนี่ยอาจจะเปิดได้ไม่สุดทุกอย่างนะครับ ซึ่งจากที่ลองเล่นมานะครับ แม้ว่าจัดหน้าจอไปพร้อมกันนะครับ ค่าเฉลี่ย frame rate ก็ยังอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ อยู่เลย
Your team has destroyed a tower. Mega kill! Your team has destroyed a tower.
The power courses through me.
Cannoneers have spawned.
I stand above the rest.
Mega kill! Onslaught!
Tartarus.
Mega kill!
The power courses through me.
Ace! Ultimate!
ส่วนของ พับ จี นะครับ มีการ custom ร่วมกับทางค่ายเกมด้วย ซึ่งตอนที่เราเล่นเกมนะครับ มันจะมีในส่วนของตัว Game Manager ที่เราสามารถจะปรับตั้งค่านะครับ ในส่วนของการควบคุม เปิดตัวช่วยต่างๆ หรือแม้แต่การเร่งประสิทธิภาพนะครับ ในการที่ใช้ frame rate ในระหว่างที่เล่นเกมนั้น มีความนิ่ง มีความเสถียรมากขึ้นนะครับ รวมถึงมี option เพิ่มเติม อย่างเช่นถ้าเกิดเป็น พับ จี เนี่ยยังสามารถจะเลือกเปิดเป้า หรือว่าตัวเล็งบนหน้าจอค้างเอาไว้ได้ด้วยนะครับเพราะเมื่อเข้าเกมมาแล้วครับ มันจะมีส่วนของตัว Graphic Preference ครับ เราสามารถจะเลือกว่าต้องการลื่นๆ หรือว่าต้องการกราฟิกสวยๆนะครับ ได้จากตัว option ด้านบนสุดได้เลยนะครับ อย่างนี้ผมเลือกเป็น Better Frame Rate ครับ ซึ่งเมื่อเลือกการตั้งค่านี้นะครับ มันจะปรับเรื่องของรายละเอียดกราฟิกอัตโนมัติ เพื่อให้ frame rate ตอนที่เล่นมีความลื่นมากกว่า หรือถ้าเกิดอยากจะ custom เองนะครับ ก็ยังสามารถเลือก custom แล้วก็มาตั้งค่าปกติได้นะครับ ก็คือมาปรับตัวกราฟิกกับตัวของความ smooth ในการเล่นหรือตัว frame rate นั่นเอง
Awesome.
ซึ่งงานนี้ใครที่เป็นสายเกมชอบเล่นยาวๆนะครับผมตัวของ HONOR X เก้า C Smart เนี่ยให้แบตเตอรี่มาที่ความจุ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วยังชาร์จไว สามสิบห้า วัตต์ด้วย เราก็เลยลองทดสอบดูนะครับว่าเจ้าตัวแบตซิลิคอนตัวนี้เนี่ยครับที่บอกว่าอึดมากๆเนี่ยเวลาเล่นเกมทั้ง พับจี อาร์ วี ไปแล้วนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่มันลดไปเท่าไหร่นะครับ จากตัวเลขเปอร์เซ็นต์เห็นว่าแทบไม่ลดเลยครับ มาถึงเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับ HONOR X เก้า C Smart นะครับมาพร้อมกับกล้องหลัง สอง ตัว เซ็นเซอร์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มี เอ ไอ มาช่วยเสริมในการถ่ายภาพด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวกล้องอีกตัวหนึ่งเป็น Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซลนะครับเรียกว่ากล้องหลัง สอง ตัวเนี่ยสามารถเอาไปใช้ถ่ายภาพจริงได้ทั้งคู่ แล้วก็ตัวกล้องหน้าทั้งความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ซึ่งถ้าเกิดเราเข้ามาที่โหมดกล้องนะครับจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีระยะให้ตั้งเยอะนี่นาทั้ง ศูนย์จุดหก ที่เป็น Ultra Wide แล้วก็ระยะ หนึ่ง เท่า สอง เท่า แล้วก็ สาม เท่านะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าตัวระยะคูณ สอง คูณ สาม นั้นเป็นระยะที่เป็นการใช้ระบบ In Sensor Zoom นะครับ ก็คือมันจะเป็นการ crop ภาพจากตัวกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนั่นเอง เรียกว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะครับผม ซึ่งระยะประมาณ สอง เท่า สาม เท่าตรงนี้นะครับ จากที่ test มา ถ้าเกิดว่าเป็นการถ่ายในสภาพแสงช่วงเวลากลางวันนะครับ มีแสงพอเพียงเนี่ย ระยะ สอง เท่า สาม เท่า ยังคงมีรายละเอียดและความคมชัดนะครับ สามารถเอาไปแชร์ส่งต่อกันตามโซเชียลได้สบายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะ indoor แสงน้อยเนี่ย ก็จะเจอแล้วแหละว่าลองถ่ายประมาณ สอง เท่า ถ้าเกิดแสงน้อยมากๆ ก็เห็นพวกลักษณะของพวก noise พวกพิกเซลเป็นปื้นมากๆ ในส่วนที่มันมืดๆ หรือว่าแสงไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้ระยะประมาณคูณ สอง หรือคูณ สามเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องของสภาพแสงนิดนึง นอกจากระยะของเลนส์และการถ่ายภาพนะครับ ตัวกล้องของ HONOR X เก้า C Smart เนี่ยก็ยังมีพวกฟีเจอร์นะครับ อย่างเช่นตัว Highlight Capture นะครับ อันนี้ถ้าเราเปิดแล้วจะสามารถถ่ายภาพด้วย Shutter Speed ที่เร็วขึ้นได้ เผื่อไว้จังหวะมีกระโดดกัน หรือว่าถ่ายน้องหมาน้องแมวเวลาวิ่งกระโจนอะไรพวกนี้นะครับ มีตัว เอ ไอ นะครับมาช่วยปรับปรุงเรื่องของภาพ ปรับความคมชัดปรับโทนสีนะครับตามซีนที่เราถ่าย มีโหมด Portrait ที่สามารถเปิดทั้งตัว Bokeh นะครับแล้วก็ Beauty ไปได้พร้อมกัน หรือถ้าเกิดอยากถ่ายพวกสิ่งของให้มีลักษณะ bokeh effect ลายหลังนะครับ ก็สามารถใช้ตัวโหมด Aperture นะครับในการปรับรวบแสงที่หลังได้ ส่วนการถ่ายภาพไปที่แสงน้อยหรือว่า Night Mode ครับ อันนี้ลองกดเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ต้องมีเวลาในการรวมแสงประมาณนึง อันนี้สามารถใช้งานได้เฉพาะตัวกล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับ ตัวกล้อง Ultra Wide ไม่สามารถใช้ Night Mode ได้ ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี นะครับผมที่ สามสิบ เฟรม โดยสามารถจะเลือกเปิด Beauty ไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวโหมด Multi Video ครับให้เราใช้งาน เผื่อที่ว่าอยากจะถ่ายทั้งเรื่องของกล้องหน้ากล้องหลังไปพร้อมกันนะครับ มี reaction กับสถานที่หรือว่าบริเวณที่เราไปเดิน vlog ไปเดินถ่ายเล่นกันมา แต่โหมด Multi Video นะครับจะรองรับความละเอียดสูงสุดแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือว่า เอช ดี เท่านั้น นอกจากนั้นนะครับ HONOR X เก้า ซี Smart เครื่องนี้นะครับยังมีพวกฟีเจอร์ด้าน เอ ไอ นะครับให้เราใช้งานกันได้ด้วย อย่างเช่น เวลาเราเข้าไปในแกลเลอรี่อยากจะแต่งภาพลบคนลบของที่มันเกินออกไปนะครับ ก็สามารถทำการลบออกไปได้นะครับ รวมถึงตัวระบบ Magic โอ เอส นะครับ ที่มีการใช้ในส่วนของรูกล้องหน้านะครับ กับฟีเจอร์ Magic Capsule ก็คือถ้ามีการแจ้งเตือนอะไรขึ้นมานะครับ ก็จะใช้ส่วนของตัวกล้องหน้าแขงมาปุ๊บ แล้วก็เป็นการโชว์ข้อมูล แล้วก็สามารถใช้กับฟีเจอร์บางอย่างได้ อย่างเช่นการฟังเพลงเปิด YouTube นะครับ หรือว่าตัวนาฬิกาจับเวลา แล้วก็ยังมี เอ ไอ Magic Portal ครับเหมือนกับรุ่นพี่ๆด้วย ที่เราสามารถจะลากครับแชร์ไฟล์แชร์ลิงก์กับแอปพลิเคชันตัวอื่นได้ แล้วก็ Parallel Space ครับให้เราสามารถจะสลับโปรไฟล์นะครับของเครื่องเนี่ยเป็นอีก setup หรือเป็นอีกเครื่องหนึ่งไปเลย อาจจะไว้ใช้งานที่บ้านนะครับในรูปแบบหนึ่งแล้วก็อาจจะมีโหมดที่เป็นแบบที่ทำงานนะครับในตัว Parallel Space รวมๆจากที่ลองใช้งานมานะครับ HONOR X เก้า ซี Smart ตัวนี้นะครับ นอกจากมีจุดเด่นเรื่องของความแข็งแกร่งความทนทานนะครับ ตกน้ำไม่ดับตกพื้นไม่พังแล้วนะครับ ในส่วนของพวกฟีเจอร์เองก็ถือว่าจัดมาให้แทบจะไม่ต่างจากตระกูลพวกรุ่นพี่นะครับ เพราะว่ามีทั้ง เอ ไอ ลบภาพลบคนได้ Magic Capsule Magic Portal แล้วก็ตัวของ Parallel Space นะครับ แถมสเปคที่จัดมานะครับกับราคาเปิดตัวที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ถือว่าน่าสนใจด้วย เพราะว่าจัดแรมมาให้ สิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็หน่วยความจำภายในถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ แถมแบตเตอรี่ก็ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว สามสิบห้า วัตต์ด้วย
HONOR X เก้า ซี ห้า จี Smart ครับมี สอง สีคือ Ocean Cyan แล้วก็ Midnight Black นะครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยจะเป็น Online Exclusive นะครับบน Shopee Lazada และก็ TikTok Shop HONOR Official Store ตั้งแต่ สิบห้า มกราคมถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ จะมีโปรโมชั่นพิเศษก็คือรับ HONOR เอ็กซ์ เจ็ด Lite มูลค่า หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทไปใช้งานด้วย
งานนี้ใครที่สนใจนะครับ HONOR X เก้า ซี Smart ตอนนี้ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับ อย่างที่บอก แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีเลือก สอง สีคือสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับ ใครมีคำถามตรงไหนอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ฝากคอมเมนต์ลงไปได้เลยนะครับ ผมพับเราทีมดรอยแซนนะครับ ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ